Revo ตัวท็อปสุดปี 2015 เลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับ ไปชมกันเลยครับ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า10ปีล่ำ20ปีล่ำบ่เห็นกวางมายามมัง บัดห้าเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว เอาบัดนี้พ่อใหญ่มีอย่าเฝ้าเว้าพ่อใหญ่เสาอย่าเฝ้าโอ อดสาฟังพ่อใหญ่สาคนผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีกราบสวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจอาระยะยนตกิจเบิดสุผู้สุคนเบิดคู่หม่องคู่บอนมื้อนี้พบครับกับผมพ่อใหญ่สาคนเดิมพ่อใหญ่สาขายรถคือเก่าครับผมพี่น้องหาอยากหากินครับผมปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเตาก็หากินมุมปากเตาแล่นก็หากินมุมปากแล่นพ่อใหญ่สาก็ขายรถกะละแม่นคือเก่าครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สานำเสนอ TOYOTA Revo Smart Cab 2.4G Prerunner คันนี้โตสูงครับผมพี่น้องรถปี 2015 สภาพเดิมๆจากโรงงานครับผมพ่อใหญ่สาผ้าเบิงรถสะก่อนงามๆครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่าจากโรงงานครับผมกระจังหน้าชุบโครเมียมอย่างดีเลยครับผมหลอดไฟ บ่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกไฟหยังเดิมๆจากโรงงานครับ แล้วก็จะเป็นล้ออัลลอยครับผม เดิมๆสวยๆจากโรงงานบ่มีดัดแปลงบ่มีแต่งมาใหม่เนาะครับผม กระจกข้าง ชุบโครเมียมครับผม บันไดข้างครับผมทั้งสองฝั่งเลยเนาะกันใจฝั่งเดียวกับว่าเป็นท่าได้เนาะโอ้ยเนาะพญาสาก็ได้ว่าเว้าไปตัวทีบตัวแดนว่าสิว่า เดิมๆครับผมพี่น้องสวยๆขั้นนี้ครับสำหรับพี่น้องที่มองหารถยนต์มือสองอยู่พญาสาก็ขอฝากในเด้อครับผมอาระยะยนตกิจ บริการมากถึง15สาขาทั่วภาคอีสานครับ ติดต่อได้สาขาใกล้บ้านครับผมพี่น้องฟังพญาสาบรรยายไปนำ เบิ่งรถไปนำครับเดี๋ยวพญาสาพาเบิ่งทางในซะก่อน ทางในนี่ถือว่าเป็นสภาพเดิมๆเลยครับผมเจ้าของเก่าเพิ่นนี่ถือว่า รักษา อย่างดีเลยครับ ทางหน้านี่ก็จะเป็น โอ้ยเดี๋ยว พญาสาเถือบก่อนจักหน่อยติดเครื่องให้พี่น้องฟังซะก่อน ตัวนี้พร้อมมา มีจอนะ บ่ว่าจะเป็น ระบบถอยเดี๋ยวพ่อจะสายเบิ่งระบบถอยซะก่อนครับผมตัวนี้เนาะโอ้ยเนาะ โชว์กล้องหลังพร้อมครับผมตัวนี้ ถือว่า บ่ผิดหวังครับผม ระบบกับ6 สปีดครับผม6 สปีด ข้าง กินทั้งในนี่ยังถือว่าใหม่อยู่ครับยังมีกลิ่น ความใหม่อยู่รถแลนแค่ 62,000 กว่ากิโล 62,000 กว่ากิโลครับผม สำหรับพี่น้องสามารถ ชมรถ ทดลองขับได้ที่อาระยะยนตกิจสาขาวารินครับพ่อใหญ่สาอยู่วารินชำราบครับผม บ่ว่าจะเป็นทางสาขาที่ใกล้บ้านพี่น้องก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับผม ตัวนี้ก็ยังถือว่าแจ่มๆอยู่เอาแอดมินไป ถ่ายห้องเครื่องให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่งนำครับผม เครื่องนี้ยังถือว่า แจ่มครับผม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ ครับผมห้องเครื่องนี่ ถือว่า ยังสวยอยู่ครับ สภาพเดิมๆ นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สาสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิป แจ้งราคากับลูกค้านำเอาครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ชมรถไปกับพ่อใหญ่สาแล้วเนาะ พ่อใหญ่สาก็ขอแจ้งราคาครับผมTOYOTA Revo Smart Cab 2.4G Prerunner คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 580,000 บาทครับผม 580,000 บาทรถปี 2015 สำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับพ่อใหญ่สาจัดให้โปรโมชั่นแถมวัวตัวละ 20,000 บาทอีก 1 ตัวครับผมสำหรับคันนี้แถมฟรีพรบประกันภัยชั้นหนึ่งครับผมพี่น้องติดต่อได้ที่อาระยะยนตกิจทุกสาขามื้อนี้พ่อใหญ่สาอาจสิมีขาดบกตกพร่องแน่นอนปีใหม่แล้วอากาศลมมันหนาวครับพี่น้องพ่อใหญ่สากศิลาไปก่อนเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมหมายเลขโทรศัพท์พ่อใหญ่สาติดต่อมาได้โดยตรง 0844505642 หรือ พี่น้องแฟนเพจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจรถมือสองอาระยะยนตกิจมีแอดมิน ถ้าตอบคำถามพี่น้องอยู่ให้คำปรึกษาครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาลาไปก่อนครับผมพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผมจังไหนพ่อใหญ่สาก็ขอฝากนะเด้อครับเด้อออกรถง่ายออกรถได้ทุกอาชีพที่อาระยะยนตกิจสามารถติดต่อสอบถามได้ครับผมพี่น้องบ่ว่าพี่น้องจะเป็นอาชีพเกษตรกรครับผมทางอารยะยนตกิจจัดให้เต็มที่มีแม่ใหญ่โทรมาหาลูกหลาแม่ใหญ่อยากออกรถใส่อยู่เฮือนกับพ่อใหญ่ว่าสันซื้อรถแถมงัวมันแมนอยู่บ่แมนอีหลีเด้อแม่เด้อซื้อรถแถมงัวเด้อติดต่อได้ที่อารยะยนตกิจใกล้บ้านว่าสันดอก สำหรับพี่น้องที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านก็สามารถออกรถได้ครับผม ออกรถง่ายออกรถได้ทุกอาชีพที่อารยะยนตกิจอันนี้พ่อใหญ่สาขอฝากครับผมขอบคุณครับ